สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาสังคมศึกษา เด็กๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับชาดก เรื่องวัณณุปถชาดก ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่ให้คติธรรม เพื่อนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ในอดีตกาล ณ เมืองพาราณสี มีนายกองเกวียนคนหนึ่ง ได้นำพ่อค้าเกวียน ห้าร้อยคน นำสินค้าไปขายที่ต่างเมือง ซึ่งมีระยะทางไกล การเดินทางต้องข้ามผ่านทะเลทรายที่ร้อนจัด เราลองมาติดตามดูนะคะว่า พ่อค้าเกวียนเหล่านี้จะพบเรื่องราวใดบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
วัณณุปถชาดก สวัสดีครับน้องๆ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องสามเณรบัณฑิตไป อย่าลืมนำตัวอย่างไปใช้นะครับ ถ้าน้องๆขยันหมั่นใฝ่รู้แบบสามเณรบัณฑิตกันตั้งแต่วันนี้ รับรองน้องๆจะเป็นเด็กที่เก่งขึ้นครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาทบทวนกันสักนิดว่าการใฝ่รู้แบบสามเณรบัณฑิตมีลักษณะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ การใฝ่รู้แบบสามเณรบัณฑิตมีสามลักษณะ รู้จักหน้าที่ตนเอง ซักถามผู้รู้เมื่อเกิดความสงสัย ตั้งใจและขยันหาความรู้อย่างแท้จริง เข้าใจเรื่องสามเณรบัณฑิตกันไปแล้ว ไปดูเรื่องราวต่อไปนี้กันดีกว่า ว่าจะเป็นเรื่องราวประวัติของสาวกท่านใด ไปชมกันเลยครับ
แต่ก่อนอื่น ครูขออธิบายก่อนว่า ชาดกคือเรื่องราว หรือประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้อยู่ พระองค์ทรงนำเรื่องราวในชาติก่อนมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เราจึงเรียกเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์นี้ว่า ชาดก
นักเรียนคะ วันนี้ครูมีนิทานชาดก เรื่องวัณณุปถชาดก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชาติก่อนของพระพุทธเจ้ามาเปิดให้ดู เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่เกิดเป็นนายกองเกวียน ถ้าพร้อมแล้วครูเปิดเลยนะคะ
เรื่องพ่อค้าผู้ไม่ละความเพียร กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองพาราณสี มีพ่อค้าหนุ่มชื่อสัตตทวาหะ เป็นนายกองเกวียน บรรทุกสินค้าห้าร้อยเล่มเกวียน ไปขายในต่างแดนกองเกวียน ต้องเดินทางรอนแรมผ่านทะเลทรายในเวลากลางคืน และพักผ่อนในเวลากลางวัน มีคนนำทางขับเกวียนด้วยการดูดาวอีกเพียงคืนเดียวก็จะพ้นเขตทะเลทราย และถึงเมืองที่จะขายสินค้า เพื่อให้กองเกวียนบรรทุกน้ำหนักเบา นายกองเกวียนจึงให้ทุกคนเทน้ำและสิ่งของที่ไม่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่จะได้เดินทางสะดวก จากนั้นคนนำทางเผลอหลับ ไม่มีใครบังคับเกวียน เพราะวัวลากเกวียนไปเองพอรุ่งเช้าทุกคนตกใจมาก เพราะกองเกวียนกลับมาที่เดิม ทั้งยังขาดน้ำและเสบียงอาหารอีกด้วย นายกองเกวียนจึงเดินไปหาแหล่งน้ำ และพบกอหญ้าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง เขาเชื่อว่ามีน้ำอยู่ใต้ดิน จึงให้คนช่วยกันขุดจนเหนื่อยอ่อน ก็ไม่เจอน้ำ เจอแต่หินก้อนใหญ่ แต่ด้วยความพยายามและไม่ย่อท้อเขาจึงให้กลับไปเอาขวานมาทุบหินอีกครั้ง จนกระทั่งทุบหินแตก ทันใดนั้นเอง ก็มีสายน้ำพุ่งขึ้นมา ทุกคนในกองเกวียนจึงโห่ร้องด้วยความดีใจที่มีน้ำดื่มและรอดพ้นจากความตาย
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ กอง
เกวียน
ก็คือกลุ่มพ่อค้าที่บรรทุกสินค้าไปขายในเมืองต่างๆ
ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบุคคลที่จะประสบความสำเร็จและรอดพ้นจากทุกภัยพิบัติต่างๆได้เพราะความเพียรพยายาม ดังตัวอย่างนิทาน ความเพียรพยายามของนายกองเกวียนที่เพียรพยายามขุดเจาะหิน จึงทำให้พ่อค้าเกวียนทุกคนมีน้ำดื่มและรอดพ้นจากความตาย ครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง นักเรียนเคยเห็นรุ่นพี่ที่เป็นนักวิ่งของโรงเรียนที่ได้รางวัลมาไหมคะ
เห็นค่ะ พี่เขากลับบ้านเย็นทุกวัน
ใช่ค่ะ ที่พี่เขากลับบ้านเย็น เป็นเพราะพี่เขาต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่นค่ะ
ครูครับ แล้วอย่างนี้ผมจะเป็นนักกีฬาแบบพี่เขาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่เต้ยต้องพยายามและขยันฝึกฝนให้มากๆ ไม่แน่นะ วันหนึ่งเต้ยอาจจะเก่งกว่าพี่เขาก็ได้
ได้ครับครู
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นในอนาคตมาคนละหนึ่งอย่าง และบอกด้วยว่าต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นครับ หลังผ่านกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิด บอกได้เลยครับว่าสิ่งที่น้องๆอยากเป็นในอนาคตสามารถเป็นได้ทุกคน เพียงแค่น้องๆมีความพยายามและมีความอดทน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ไม่ย่อท้อ เพียงแค่นั้นน้องๆก็จะประสบความสำเร็จ อย่างเช่นตัวอย่างในนิทานชาดกเรื่อง วัณณุปัฏฐชาดกไงล่ะครับ น้องๆได้ดูนิทานชาดกเรื่อง วัณณุปัฏฐชาดกไปแล้ว คราวนี้มาลองทำกิจกรรมฉายเดี่ยวดูดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ เห็นแล้วอยากมีความพยายามเลยใช่ไหมครับ ก่อนจากกันไป อยากฝากน้องๆว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรยากแค่ไหน ขอแค่เรามีความพยายาม ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ ดั่งนิทานชาดกเรื่อง วัณณุปัฏฐชาดก สวัสดีครับ